จูเนียร์ ว้าย ตัวอะไรเนี่ย น่ารักจังเลย ไหนอีกตัวหนึ่งโอ้ยน้องตัวน้อยๆอยู่ตรงนี้เอง
ไม่เคยเห็นวิ่งเลยค่ะเมื่อกี้
โอ้ยขนนี่เนาะ ขนนี่ได้คุณแม่จริงๆเลย ไอ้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 อะเล่นกันหรือยัง
เล่นแล้วกัดกันแล้ว แล้วก็ไฟ
เริ่มดื้อแล้วเริ่มดื้อแล้วโอ้ย
เป็นเต็นท์ที่อุ่นที่สุด
เออเออเสียงนะ เอ้าเอ้า ทะเลาะกันนะนี่นะ
ทะเลาะกันทะเลาะกัน
คนนี้หล่อจังเล
นี่มันธรรมดานะนี่
ยคนนี้หล่อจังเลยคนนี้หล่อจังเลย เอ้าเอ้าเอาดึงหูกันแล้วนี่ หยอกกันละหยอกกันละหยอกกันละ งับเท้ากันนะ ตายละนัวเนียกันละ
อยากลงน้ำค่ะ
อุ้ย ขู่กันแล้วเนี่ยขู่กันแล้วเนี่ย
อันเนี้ย
ตายตายตาย โอ้ยดุกันใส่กันแล้วเนี่ย
มันหนาวลูกไม่ใช่เวลาลงน้ำ มันหนาวเด้อน่ะ ไม่ต้องเรียกก็ยาก จากขนมยังก็มา
เริ่มดื้อแล้วเริ่มดื้อแล้วดื้อแล้ว ดึงเชือกแข่งกัน ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ตอนนี้มีความขี้ดื้อนั่นนี่นะ โอ้ยไม่ดึงดึงอะไรกันนี่โอ้ย ดึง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  ดึงดึงดึงหล่อแล้วนี่ ตอนนี้ทุกตัวมีหนมเป็นของตัวเอง มีหนมเป็นของตัวเองคุณแม่อย่าแย่งสิคะคุณแม่
เสร็จคุณแม่แล้ว
คุณแม่อย่าแย่งสิคะคุณแม่ อันนี้เป็นขนมนม เด็กๆชอบตอนนี้ฟันสามสิบวันฟันน้ำนมขึ้นแล้วนี่ นี่ไม่กินเหรอคะลูก แม่แย่งละแม่แย่งกิน
กินไหมคะ อันนี้ยังนอนไม่ตื่น
แม่แย่งกิน แม่แย่งกินอยู่เลย
ตัวนี้เขาชอบเล่นกับคนแบบนี้น่ะ
แม่ก็กินหนมลูกก็จะแย่งกินแม่ แย่ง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 ใส่ ยาวเลยนะคะ อืออืออือ น้องๆสามสิบกว่าวันก็จะมีฟันละ
กินขนม
ลองกินขนมดูนะคะ ตอนนี้แต่ละตัวมีขนมเป็นของตัวเองแล้วนี่ โอ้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  น้องมีนมเป็นของตัวเองอร่อยไหมคะ ตุ้ยนุ้ย
เนี่ยเนี่ย
ขี้ดื้อนะนี่คนนี้นี่ผู้หญิงหรือผู้ชายนี่คนนี้นี่ขี้ดื้อผู้หญิงผู้ชายดึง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  ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงดื้อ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 วิ่ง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 
ตอนแรกไม่ฉายแววตอนนี้เริ่มฉายแววแล้ว
อ่า ฉายแววดื้อละ
เริ่มฉายแววดื้อแล้ว
อันนี้ก็สวยนะนี่นะโอ้สวยเล็กๆนี่ตัวเล็กๆนี่เอ๊ะผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชาย หลับปุ๋ยเลย
ลาบเลย <laughs>
<laughs> โอ้อันนี้ถูกใจเบาะ อันนี้เมื่อก่อนนอนได้
สี่ตัว
สี่ตัวเลยตอนนี้ตัวเดียวค่ะ ตัวเดียวก็เต็มแล้ว น่ารักนี่คนนี้พระเอกรูปหล่อผู้ชาย ดึงแข่งกันดึงแข่งกันอะดึงเชือกแข่งกันลูก โอ้ยทั้งเล่นทั้งง่วงเอาคุณแม่เฝ้าลูกเหรอ เอาทั้งเล่นทั้งง่วง ง่วงก็ง่วงเล่นก็เล่น อืม แม่ทำอะไรแม่ทำอะไร แม่นี่ชอบ จักกะจีลูกนะคะเนี่ยนะ จูเนียร์อันนี้จักกะจีลูกประจำเลย
ที่ไหนที่ไหนเล่นไหมเล่นไหม สวย
<laughs> เอ้ยดึงตุ๊กตุน
อืม
ดึงตุ๊กตุน <laughs> ง่วงก็ง่วงเหรอลูก
ออกออกจากง่วงนอนนะเนี่ย
ง่วงก็ง่วง อุ้ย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  เริ่มเล่นเชือกละ
ถ้าลูกถ้าลูกทะเลาะกัน
ลูกทะเลาะกันแม่จะมาห้าม เอาแม่ อ่าเนี่ยทะเลาะกันแล้วเนี่ยทะเลาะกันอะไรคนนี้เขาจะนอนในนี้ก็จะไปดึงหูเขาโอ๊ยตายแล้วอย่ากัดหูอย่างนั้นอ่ะแม่ทะเลาะแม่ แม่ห้ามไว้แม่ห้ามจะกัดแม่ด้วย ดึงหูแม่แทน แม่ชอบหาเห็บ จริงเหรอไม่มีเท่าไหร่นะลูก แม่ก็ยิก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 ดูว่าลูกคันตรงไหน เด็กกินนม คุณแม่จะไม่ไหวละ เอ้ยดูน้องอ่ะนอนไอ้เนี่ยนอนใช่ลูก อู้ย เด็กโตมากเลย เด็กโตมากเลยโตกว่าแม่อีกนะนี่ อืม โตมากตอนนี้ เด็กกินนม คุณแม่จะไม่ไหวละ เอ้ยดูน้องอ่ะนอนไอ้เนี่ยนอนใช่ลูก อู้ย เด็กโตมากเลย เด็กโตมากเลยโตกว่าแม่อีกนะนี่ อืม โตมากตอนนี้ ยังนอนอยู่เลย กินนมแม่ <laughs> อืมแย่งกันใหญ่ แม่เหนื่อยโอ้มุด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  <laughs> อีนี่มันเก่งกว่าเพื่อนเลยเนี่ย อืม ตอนนี้เบาะไม่พอละอายุอาญะโอ้ยแน่นปึกเลยแต่ละตัว น้องจะนอนหรือยังลูก ไม่ น่ารัก หลับแล้ว ตอนนี้กี่วันแล้วคะนี่ สามสิบ
หนึ่งเดือนกับสามวัน
หนึ่งเดือนกับสามวันแล้ว เด็กน้อย เริ่มดื้อละ ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่ยังไม่สุดๆ ยังเล่นแบบเกรงใจกันอยู่ โอ้ยคนนี้หล่อ อืม หลับแล้ว อันนี้ก็หลับแล้ว คนหล่อคนนี้นี่ คนนี้เจ้าของจองละ เอาไว้อยู่บ้านกับคุณแม่ เรียบร้อยค่ะนอนค่ะ นอนหลับแองแมงซะแล้ว
ยังไม่อิ่มเหรอ เขายังไม่อิ่มเหรอลูก อืมมันจะหมดขวดแล้วนะลูก
โอ้ท่าอะไรเนี่ย
อ่ะไปนั่ง